บริษัทไทยฮอนด้าและบริษัทมิตรยนต์อินเตอร์กรุ๊ปจำกัด ร่วมกับสำนักงานขนส่งจังหวัดนครนายก
ก็บริษัทมิตรยนต์อินเตอร์กรุ๊ปนะคะที่ต้องบอกว่า
จัดกิจกรรมมอบหมวกกันน็อกจำนวน 200 ใบ ให้แก่นักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคนครนายก
อินเตอร์กรุ๊ปจำกัดที่ได้ร่วมกันจัดโครงการนี้ และขอขอบพระคุณทุกท่านที่ได้เสียสละมาร่วมงานวันนี้
ภายใต้โครงการนักเรียนรุ่นใหม่ใส่หมวกกันน็อกเพื่อส่งเสริมให้เยาวชนมีวินัยในการขับขี่ และตระหนักถึงความปลอดภัยบนท้องถนน โดยได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการในครั้งนี้ พร้อมทั้งกล่าวโอวาทและมอบหมวกกันน็อกให้แก่นักเรียนนักศึกษา พร้อมทั้งร่วมทดสอบ RT Simulator เครื่องจำลองสถานการณ์การขับขี่เสมือนจริง บริษัทมิตรยนต์อินเตอร์กรุ๊ปนครนายกขอขอบคุณหน่วยงานทุกภาคส่วนที่มีส่วนร่วมในกิจกรรมในครั้งนี้ เพื่อร่วมกันสร้างสังคมแห่งความปลอดภัยบนท้องถนนอย่างยั่งยืน หมวกกันน็อก1ใบปกป้องชีวิตได้ถึง1ชีวิต